สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับใน อี พี ที่ เจ็ด ในหัวข้อการสร้างคลังข้อสอบออนไลน์นะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเพชรพงษ์เฉยนะครับ เช่นเคยนะครับ จากงานพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้สถาบันนวัตกรรมเรียนรู้นะครับ ผมเป็นแอดมินของระบบ e-learning นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้างคลังข้อสอบออนไลน์ ซึ่ง การสร้างคลังข้อสอบออนไลน์เนี่ยแตกต่างจากการสร้างชุดข้อสอบโดยตรงจากหน้าของบทเรียนของอาจารย์นะครับ เพราะว่าการสร้างคลังข้อสอบเนี่ยจะเป็นลักษณะของการสร้างโจทย์ หรือข้อสอบทีละข้อทีละข้อไปเรื่อยๆเก็บไว้ในคลัง นะครับ เมื่อถึงเวลาสอบ กลางภาคปลายภาคอาจารย์สามารถดึงข้อสอบ แต่ละข้อเนี่ยเอาออกมา วางไว้ในชุดข้อสอบของอาจารย์ได้เลยนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าสะสม ข้อสอบไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์อาจจะมีข้อสอบอยู่สามร้อยโจทย์สามร้อยข้อนะครับแต่ถึงเวลาสอบจริงอาจารย์จะดึงไปแค่หนึ่งร้อยข้อนะครับก็อาจารย์ก็ดึงมาจากคลังตัวนี้นะครับของอาจารย์นะครับซึ่งลักษณะของคลังข้อสอบมันทำงานยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับนะฮะอ่ะ เช่นเคยนะครับขอให้อาจารย์เข้ามาที่หน้าแรกของรายวิชาของอาจารย์ก่อนนะครับ นะครับอันนี้คือหน้าแรกรายวิชาของผมนะครับ ผมก็จะเลือกนะครับ ไปที่นะครับเมนูแถบสีม่วงด้านบนนะครับ นะครับ และเลือกไปที่ More นะครับ จะมีคำว่า question bank อยู่นะครับอาจารย์ครับเห็นไหมครับอันแรกเลยนะครับนี่คือเมนูเข้าไปที่คลังข้อสอบของเรานะครับอาจารย์คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับอาจารย์ก็จะเจอ นะครับหน้าแรกนะครับของอาจารย์ อาจารย์สามารถ สร้าง category นะครับเป็นการเก็บคลังของเราไว้ว่าเราจะใช้สำหรับข้อสอบ ในประเภทไหนนะครับสมมุติว่าผมจะ ตั้งชื่อ category ของผมนะครับ ก็เมนูแรกนะครับ add ไปที่เข้าไปที่เมนู add category นะครับกดหนึ่งครั้ง แล้วก็ตั้งชื่อ category ของเรานะครับเช่น ข้อสอบ วัด ความรู้ก่อนจบ ก่อนจบนะครับผมก็พิมพ์ไปอย่างนี้นะครับสามารถ copy description นะครับ ไอ ดี number จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมไม่ใส่ละกันนะครับแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็กด add นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำงานอยู่ในส่วนของ category ของเราละนะครับเห็นไหมครับ ข้อสอบวัดความรู้ก่อนจบนะครับอ่ะให้อาจารย์คลิกไปที่ category ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำงานอยู่ภายใต้ category ณ ปัจจุบันของเรานะครับ ตรงเมนูด้านล่างนะครับ เขาจะมีเมนูเพิ่มโจทย์แล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปเพิ่มโจทย์ได้เลยนะครับผมก็คลิก create new question ระบบก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะตั้งโจทย์ประเภทไหนนะครับ สมมุติผมตั้งโจทย์เป็นกขคงแล้วกันนะครับ ก็คือ multiple choice นะครับ อาจารย์สามารถเข้ามาสร้างโจทย์ได้เลยนะครับ อาจารย์อาจจะมีไฟล์ Word ที่เป็นข้อสอบที่เคยทำไว้อยู่แล้ว อาจารย์ก็สามารถ copy โจทย์มาวางไว้นี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอาจารย์คิดสดนะครับ อาจารย์ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เช่นข้อใดคือ สีโทนร้อนอ่าสมมตินะครับโจทย์ง่ายๆก็อาจารย์เช่นเคยนะครับอาจารย์ก็ copy question name มาที่ question มาที่ question text ด้วยนะครับกดไปนะครับ ข้อนี้ให้กี่คะแนนนะครับ สมมติข้อนี้ให้หนึ่งคะแนนก็เลือกเลขหนึ่งนะครับข้อนี้มีข้อที่ถูกกี่ข้อนะครับ ถ้ามีเพียงแค่หนึ่งก็เลือก one answer only นะครับเราก็มาตั้งตัวเลือกให้เขานะครับตะกี้เราตั้งว่าข้อใดคือสีโทนเย็นใช่ไหมครับ ผมก็พิมพ์ไปว่าสีสีฟ้านะครับ อาจารย์ไม่ต้องใส่เลขหน้าหรือข้อกอไก่อย่างนี้นะครับ ไม่ไม่ต้องนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องอย่างนี้นะครับ เพราะว่าระบบเขาจะจัด random หรือจัด fix มาให้ว่าข้อแรกจะเป็นข้อ A ข้อ choice สองจะเป็นข้อ B ให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะงงนะครับ ใช้พิมพ์ตรงๆไปเลยนะครับ ว่าโจทย์ที่เราต้องการเป็นอะไรนะครับ ถ้าข้อนี้ถูกนะครับ ผมก็ให้ให้คะแนนไปที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับต่อไปสีแดงถ้าข้อนี้ผิดก็ไม่ต้องใส่คะแนนเป็น none ไปนะครับสีเหลืองนะครับ สีส้มเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กด save นะครับกด save อ่าเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับทำต่อไปเรื่อยๆ ก็กดที่ create new question นะครับอ่าลองอไปที่โจทย์แบบ to fail นะครับ to fail อ่าตอนนี้เราจะแนะนำลักษณะของข้อสอบเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับเห็นไหมครับ เราทำงานภายใต้ category ข้อสอบวัดความรู้ก่อนจบเช็คให้ดีนะครับนะครับ เพราะมันสามารถเลือกตรงนี้ได้ว่าจะให้โจทย์ที่เราตั้งเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกมาที่นี่นะครับข้อใดคือ ของเหลวสมมตินะครับ copy question name มาที่ question text ด้วยนะครับ ตอนนี้ เอาลืมไปนี่เป็น to fail นะครับ เราต้องตั้งโจทย์ใหม่ ของเหลวคือ น้ำสมมติของเหลวคือน้ำจริงไหมนะครับ เราก็ ตั้งโจทย์นะครับสวยๆดีหน่อยนะครับ ก็อย่าลืม copy มาวางไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ไปที่ description ถ้าหากข้อนี้ถูกต้องนะครับ ให้เลือก true นะครับ ถ้าผิดให้เลือก false นะครับข้อนี้ของเหลวคือน้ำก็คือจริงนะครับ ก็กด save มาแล้วข้อสองนะครับ ถ้าอาจารย์ต้องการกลับไปแก้ไขนะครับ ก็เลือก edit นะครับ เลือก edit นะครับ ถ้าต้องการ copy นะครับ copy ให้เลือก duplicate นะครับ ถ้าต้องการ preview ให้กดตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการลบนะครับ ให้กดตรงนี้ ถ้าต้องการ export ออกมาเป็นไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ให้กดตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการลบตรงนี้ทำงานตรงนี้หมดเลยครับ edit นะครับ ต่อไปเลือกอีกนะครับ เป็น matching ครับ ดูซิ matching หน้าตาเป็นไง นะครับ ตั้งโจทย์จง จงจับ คู่ ให้ถูกต้องแล้วกันนะครับอ่า ก็มาที่ question text ด้วยนะครับ หนึ่งข้อให้หนึ่งคะแนนเช่นเคยนะครับ สุ่มนะครับ จะให้มีการสุ่มไหมหรือไม่ต้องสุ่มนะครับ ถ้าสุ่มก็กดตรงนี้นะครับ จับคู่กันนะครับ เช่น โจทย์ว่าสีโทนเย็น นะผมก็ใส่ไปว่าสีฟ้า นี่คือให้ใส่ ข้อโจทย์กับข้อที่ถูกต้องไปเลยนะครับนะ โจทย์และข้อที่ถูกต้องนะครับ ให้ใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวระบบมันจะไปสลับให้นะครับ ตอนที่เขาต้องเลือกนะครับ ตอนที่นิสิตต้องมาเลือกนะครับ สสสารที่เป็นของเหลว ถูกต้องก็คือน้ำนะครับ ต่อไป ตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ อาหาร ที่มี รสชาติ หวาน นะครับ น้ำตาล นะ ถ้าอาจารย์ต้องการเพิ่มตัวเลือกนะครับ ให้อาจารย์คลิก blank for more เนี่ยตรงนี้นะครับ ระบบก็จะ เพิ่มตัวเลือกให้ให้อาจารย์ขึ้นมาใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ผมใส่อีกข้อหนึ่งพอละนะครับ อะไรดี ผลไม้ รสหวาน นะครับ แตงโม อย่างนี้นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ กด Save Change นะครับ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ มาดูมาดูตัวอย่าง ข้อแรกนะครับ จงจับคู่ให้ถูกต้องนะครับ ผมอยากดูตัวอย่าง ให้เลือก Edit แล้วมาที่ Preview นะครับ เห็นไหมครับ แต่ละข้อมันจะมี ช้อยไม้เราเลือกนะครับ สมมติว่าผลไม้รสหวานก็เลือกแตงโม สีโทนเย็น สีฟ้า สสารที่เป็นของเหลว น้ำ อาหารที่มีรสชาติหวาน น้ำตาล นี่นะครับ ก็กดก็เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็กด back กลับไปนะครับ อันนี้บ้างนะครับ ข้อใดคือสีโทนร้อน อันนี้น่าจะเป็นกขคงนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่า ใช่ กขคง นะครับ อ่า ต่อไปของเหลวคือน้ำ อันนี้เป็น to fail นะครับ to fail นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า เรามาดูสักข้อนะครับ เป็นแบบเติมคำ อ่า หรือเป็นแบบเป็นแบบเติมคำก่อนนะครับ อ่า โอเค แบบเติมคำเนี่ยจะลองดีไซน์ดูนะครับ ว่าจะเหมาะกับลักษณะโจทย์แบบใดนะครับ ของผม จะเป็นแบบโจทย์ทางคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะมันต้องเขียนให้ถูกต้องแบบตรงๆนะครับ ข้อ หน่วยประมวลผล คือ นี่ นะครับ มา Copy มาไว้ที่ Question Text ด้วยนะครับ โจทย์นะครับ ผมก็ตอบไปว่า ซี พี ยู ต้องใช้คำว่า ซี พี ยู เท่านั้นนะครับ ถ้าถูกต้องให้ร้อยนะครับ ถ้าใช้ คำว่าถ้าเขา ตอบเป็นภาษาไทยเราต้องดัก ดักให้เขาด้วย ดักความเป็นไปได้ครับ หน่วยประมวลผล อ่ะเดี๋ยวนะเรา อ๋อ หน่วยประมวลผลก็คือ ตอบไม่ผิดเราต้องใช้ภาษาไทยหน่วยประมวลคือ อ่า ระบบที่ใช้ ในการ รันโปรแกรมอ่าสมมตินี้นะครับ ถ้าตอบงี้ใกล้เคียงก็จะให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับอ่า เราก็ให้ตัวเลือกเขาแค่นี้พอแต่ถ้าเกิดตอบคำว่า ซี พี ยู นี่ถือว่าถือว่าถูกต้องละ ให้เต็มร้อยเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วกด change นะครับ มามาเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ดูตัวอย่างกันว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับอ่ะดูกันหน่อย หน่วยประมวลผลคืออ่าตอบ ซี พี ยู ลองตอบ ซี พี ยู สิ submit and finish อ่าเห็นไหมครับ The correct is ซี พี ยู เห็นไหมครับถูกต้องนะครับนะจะมีเครื่องหมายถูกให้ นี่ครับคือรูปแบบของการ ตอบแบบเติมคำสั้นๆนะครับอ่าเรามาดูแบบอื่นกันนะครับ numerical โจทย์แบบทางคณิตศาสตร์นะหลายคนคงจะชอบกันนะครับ อ่าเอาผมเอาง่ายๆนะครับตั้งโจทย์หนึ่งบวก หนึ่งบวกเออ หนึ่งบวกหนึ่ง นะครับไปที่ question text นะครับก็มาให้เขาด้วยนะครับ คำตอบคือสอง นะครับ เกรด ได้เต็มร้อยไปเลยนะครับมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับโจทย์เออคำตอบนะครับ กด save change นะครับเรามาดูกันนะครับ Preview นะครับกดสอง submit นะครับ อ่าถูกต้องนะครับ ไหมครับ กด back กลับไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือรูปแบบของคลังข้อสอบนะครับทีนี้เราจะมาใช้ยังไงนะครับเมื่อเรามีคลังข้อสอบแล้วเราจะเอา มาใช้ยังไงนะครับก็วิธีการใช้นะครับเราต้องไปสร้างชุดข้อสอบก่อน นะครับ ให้อาจารย์กลับไปที่ บทเรียนของเรานะครับ เดี๋ยวครับกลับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ คอร์สนะครับไปที่คอร์สนะครับเมนูคอร์ส ให้อาจารย์สร้าง แบบทดสอบนะครับ ที่เราจะ ดึงมาจากคลังไปที่ topic อะไรก็ได้นะครับผมจะไปที่ topic ที่สองแล้วกันนะครับกดปุ่ม add activity or resource นะครับหนึ่งครั้ง แล้วเลือก quiz นะครับ ผมก็ตั้งว่าอันนี้คือชุดข้อสอบ ข้อสอบสมมติเป็นข้อสอบปลายภาคนะครับ ข้อสอบปลายภาค หนึ่งร้อย คะแนน หนึ่งร้อย คะแนน เป็นการใส่คำอธิบายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรามาตั้ง timing นะครับ เรามาตั้ง timing พูดว่าผมจะตั้งเป็นการสอบวันที่ สิบสอง นะครับ เวลา เก้านาฬิกาตรงนะครับ ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอ่าโอเค ให้เมื่อหมดเวลาให้ระบบส่งให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้เอาไว้ดักสำหรับคนที่ทำจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วกดส่งไม่ทันนะครับ เมื่อครบกำหนด สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ แล้วระบบจะส่งให้โดยอัตโนมัตินะครับ เกรดนะครับ ตั้งไว้ที่ทำงานได้หนึ่งครั้งนะครับ เข้าเอ่อเข้ามาทำข้อสอบได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับ Layout ก็ตั้งไว้ที่ สิบ ข้อต่อหน้าดีกว่านะครับ Question behavior เป็นแบบสุ่มนะครับ Review นะครับ เอาโจทย์เอาเอ่อเขาเรียกว่า พวกเฉลยออกไปให้หมดนะครับ เพราะเราไม่ต้องการให้เห็นเฉลยนะครับ อาจารย์จะตั้งรหัสไหมนะครับ ถ้าอาจารย์ตั้งรหัสมาที่นี่นะครับ ก็ใส่รหัสไปนะครับ เราต้องเอารหัสให้นิสิตด้วยนะครับ ใส่รหัสไปนะครับ แล้วก็กด Save and Display นะครับ นะ กด Save and Display นะครับ เห็น ระบบจะมาที่หน้า ชุดข้อสอบของเรานะครับ มันก็จะระบุไปว่าระบบเนี่ยจะสอบวันที่เท่าไหร่นะครับ ข้อสอบคำอธิบายที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นะครับหนึ่งร้อยคะแนนอ่ะเรามาจะ เริ่มแอด ข้อสอบจากคลังข้อสอบของเราแล้วนะครับ ระบบจะมาที่หน้าการดึงข้อสอบนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ maximum grade นะครับ ถ้าข้อสอบนี้มี หนึ่งร้อย ข้อ หนึ่งร้อย คะแนนให้อาจารย์ มาใส่ตัวเลขตรงนี้นะครับ อ่าหนึ่งร้อยนะครับ เราก็กด save นะครับ อ่าเดี๋ยวต้องเราต้องดึงข้อสอบเข้ามาก่อนนะครับ เราถึงจะตั้งได้นะครับ ผิด step ไปนิดหนึ่งนะครับอ่ะ เราจะดึงข้อสอบมาจากคลังของเราของเราแล้วนะครับ ให้อาจารย์มาที่คลิก add ตรงนี้นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กด add เลือก from question bank นะครับ ไปที่ category ที่เรา นะครับ ไปที่ category ที่เราสร้างไว้นะครับ ถ้าอาจารย์เลือกเป็นบางข้อก็อาจารย์ก็มาติ๊กหน้าข้อเลยนะครับถ้าเกิดอาจารย์เลือกทั้งหมดให้ติ๊กช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับมันจะติ๊กทั้งหมดให้สมมติเราผมเลือกทั้งหมดนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็กด add select มาแล้วเห็นไหมครับข้อสอบ ทีนี้ก็ ทุกข้อที่เราเลือกไว้นะครับมีหนึ่งร้อยข้อเราก็ มันก็จะมาหมดทั้งหนึ่งร้อยข้อนะครับ ทีนี้ถ้าของเรามีแค่หนึ่ง ห้าข้อนะครับเราก็ใส่ maximum grade ไว้ที่ห้านะครับ กด save นะเห็นไหมครับ สลับข้อด้วยนะครับเราติ๊กที่ shuffle นะครับ ทีนี้ข้อสอบปลายภาคของเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับผมนะครับ ดูพรีวิวหน่อยก็ได้ครับว่ามาจริงไหมนะครับมาที่เครื่องหมาย แว่นขยายตรงข้างหลังนะครับ ติ๊กดูนะครับเห็นไหมครับก็ตอบไปพร้อมใช้งานนะครับถ้าไม่ต้องการกดลบตรงนี้ออกไปนะครับ กดลบไป ก็หายไปแล้วก็แต่อย่าลืมต้องมาเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ด้วยนะครับ maximum grade ถ้ามีสี่ข้อก็ใส่สี่ นะครับทุกอย่างหนึ่งเช็คตรงนี้นะครับเรื่อง maximum grade สำคัญดูจำนวนข้อให้ถูกต้องนะครับ ข้อสอบของเราพร้อมแล้วนะครับก็กลับไปที่หน้าหลักของรายวิชา นะครับ มาไกลไปหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่อ่านี่ไงครับข้อสอบปลายภาคปิด edit mode นิดนึงนะครับเพื่อให้เป็นหน้าจอปกติที่พร้อมใช้งาน นะครับมาตรงนี้ละนะครับทีนี้อาจารย์ก็สามารถส่งลิงก์ไปให้นิสิตได้นะครับ ส่งลิงก์ส่งยังไงนะครับไปที่ข้อสอบปลายภาค นะครับแล้วก็กด copy link ด้านบนนะครับไปวางไว้ในทีมหรือใน ไลน์ นะครับ หรือแค่แจ้งให้นิสิตเข้ามาในคอร์สแล้วก็ไปที่หัวข้อที่สองหา อ่านโจทย์ที่เราตั้งไว้นะครับให้เขาเข้ามาทำนะครับ ทีนี้เรื่องของคลังข้อสอบออนไลน์นะครับของเราก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจารย์สามารถ นะครับ อาจารย์สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับผมจะแปะไว้ที่คู่มือการใช้งานในหน้าของ e learning dot u p dot a c dot t h นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปในหัวข้ออื่นๆนะครับสวัสดีครับ